สุดยอดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง องค์นี้ สำหรับ FC ของอาจารย์นันโดยเฉพาะนะครับพิธีกรได้ก่อนนะพี่น้องครับสวยงามมากขั้นเทพนี่ครับ เป็นพิมพ์ชะลูดใหญ่ นี่ครับนี่ครับชะลูดใหญ่นะครับ นี่มาดูภาพรวมเดี๋ยวอาจารย์จะชี้จำหนิให้ดูนะครับว่าเทพขนาดไหนองค์นี้นะครับนี่ครับ สวยงามมาก นี่ครับทุกอย่าง เป๊ะนะฮะเป๊ะเน่งเน่งเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะพี่น้องครับนี่ครับ เอกลักษณ์ของหลวงปู่เอี่ยมปิดครึ่งหน้าครับนี่ครับปิดครึ่งหน้า นะครับการวางแขนวางศอกยกสูงนะครับ ศอกขวาองค์พระหรือซ้ายมือเราจะต่ำกว่า นี่ครับอันนี้สูงกว่า มีร่องไหปลาร้า แล้วหน้าอกจะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยม เบี้ยวนิดหน่อยนะฮะโยนิดหน่อยนะครับสามเหลี่ยมท้องมาร การวางขานะครับขวาทับซ้ายปรากฏฝ่าเท้าชัดเจนและก็ที่สำคัญขอบปิ้น นี่ครับขอบปิ้น พระเป็นแบบประกบหน้าหลังนะฮะเส้นประกบนี้จะไม่ลงมาตรงๆนะครับจะเยื้องไปอย่างนี้เยื้องมาออกที่นี่เห็นไหมครับ เฉมานี้ เห็นไหมฮะ แล้วฝาหลังจะใหญ่กว่าฝาหน้านี่ฝาหลังนี่ฝาหน้า สำคัญที่สุด มีรูหรือปุ่ม นะฮะที่ให้เนื้อพระส่วนเกินออกมา นี่ครับเนื้อพระส่วนเกินออกมา ต้องมีปุ่มตรงนี้และปุ่มต้องอยู่ฝาหลังนะครับ ที่สำคัญที่สุดหลังจะต้องเรียบเพราะว่าเกิดจากการวางบนวัสดุหรือกระดานบางอย่างเพราะฉะนั้นทำให้หลังของท่านเรียบนะถ้าหลังนูนหลังอูม ครูบาอาจารย์ท่านว่าวางได้เลยนะครับ นี่ครับขอบจะต้องปิ้นตั้งได้ทุกองค์นะพี่น้องครับนี่เป็น เอกลักษณ์พิเศษนี่ครับ ถึงแม้ว่าจะพื้นในจะขรุขระแต่ต้องปิ้นตั้งได้แบบนี้ตั้งได้ทุกองค์เห็นไหมครับต้องตั้งได้ นี่ครับ สวยงามขั้นเทพขั้นเทพสำหรับ FC ของอาจารย์นันท์ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับราคาที่เอื้อมถึงได้วันนี้จัดแบบเทพมาให้ทั้งนั้นเลยเอาแบบเทพๆเลยนะพี่น้อง สำหรับ FC นะครับ ที่สุดของที่สุดที่สุดของที่สุดนะครับ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์ชะรูดใหญ่เนื้อผงคลุกลัก สวยสุดๆครับผม